สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันอาจารย์น้อยรุจิเรขา วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำปี 2568 หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมและรับฟังกันค่ะ ราศีเมถุนภาษาอังกฤษตรงกับคำว่าเจมินายหมายถึงคนคู่มีรากศัพท์จากภาษาละตินแปลว่า ฝาแฝด ลักษณะของคนที่เกิดราศีนี้คือฉลาดช่างเจรจา และเนื่องจากมีสัญลักษณ์คนคู่หลายคนเชื่อว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงการมุ่งมั่นที่แสวงหาสิ่งต่างๆที่มากขึ้น การงานโดยรวมในปี 2568 ของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ช่วงนี้ดวงการงานของชาวเมถุนโดดเด่นเรื่อง การเจรจาติดต่อประสานงานและเดินทาง เหมาะกับงานที่ต้องพบปะผู้คนงานด้านการตลาดการสื่อสารหรือขายของออนไลน์จะมีความก้าวหน้า การเงิน มีรายได้เข้ามาหลายทางโดยเฉพาะงานเสริมหรืองานที่เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกเช่นกันควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนถูกใจผ่านการทำงานอาจเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนพัฒนาเป็นความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีขึ้นจากการสื่อสารกันบ่อยขึ้นหากมีปัญหาเก่าๆ ก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องความหึงหวงหรือความเข้าใจผิดจากคำพูด สุขภาพ ระวังเรื่องสายตาปวดไมเกรนหรืออาการที่เกี่ยวกับการนอนหลับไม่สนิทบางรายอาจมีอาการจากความเครียดสะสมเช่นปวดคอปวดบ่าควรหาเวลาพักผ่อนและจัดสรรเวลางานให้สมดุล เคล็ดเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญด้วยหนังสือหรือความรู้เช่นถวายหนังสือธรรมะบริจาคตำราเรียนหรืออุปกรณ์การเรียนจะช่วยเสริมดวงด้านปัญญาการเจรจาการงานและเพิ่มโอกาสดีๆเข้ามา เลขมงคล 4 สีมงคลของชาวราศีเมถุนคือสีน้ำตาลอ่อน เพราะสีน้ำตาลอ่อนจะช่วยเสริมดวงด้านสติปัญญาสมาธิ อัญมณีคนสำหรับชาวราศีเมถุน อะความารีน เพราะจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาในการเอาชนะอุปสรรคต่างงอได้ สิ่งของเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุน เหรียญรัชกาลที่ 9 เพราะจะช่วยป้องกันคุ้มภัยในการเดินทางไกลทำให้ปราศจากภัยอันตราย จบแล้วค่ะสำหรับการทำนายดวงโดยรวมของผู้ที่เกิดราศีเมถุนครั้งหน้า พบกับดิฉันอาจารย์น้อยรุจิเรขากับคลิปวิดีโอการทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีใดโปรดรอรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะกดติดตามช่องกันไว้นะค่ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วพบเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ